สวัสดีครับ วันนี้พบเกม One Piece Treasure คู่ผมครับ Mr. Neo K ครับ <laughs> วันนี้ครับผมไม่ใช่ K ธรรมดานะครับ ผมคือ Neo K ครับ เป็น K ร่าง2เนาะ เพราะผมรู้สึกครับว่าช่วงนี้ครับผมค่อนข้างจะชนะทางพวกเทพเจ้าแห่งความเกลือนะครับ ตอนนี้ผมไม่แพ้ทางพวกเทพเจ้าแห่งความเกลือแล้ว คือเปิดกาชามาดวงดีมากๆนะครับ ในคลิปก่อนหน้าเนี่ยแล้วก็เมื่อวานนี้ด้วย เมื่อวานนี้ครับผมให้น้องหมาที่บ้านครับ เปิดกาชาให้ครับ กดเปิดกาชาให้ แล้วผมก็ได้นี่มาครับลอครับ ซึ่งเป็นลอซูเปอร์ซูโกครับตัวละคร limited ครับ ได้มาแล้วครับ หมายความว่าครับตอนนี้ครับผมขาดซูเปอร์ซูโกอีกแค่ตัวเดียว เท่านั้นครับ คือลูฟี่ขาดแค่ลูฟี่ตัวเดียวนะครับ ช่วงนี้รู้สึกว่าดวงดีแปลกๆฮะ แล้วก็วันนี้ครับผมจะมาเปิดตัวฟรีครับ ตัวฟรีในวันนี้ครับเป็นตัวฟรีที่ได้จากพวกรางวัล login ร้านเลลี่หรืออีวงอีเวนต์นะครับ และตัวฟรีในวันนี้ครับเป็นตัวฟรีที่ค่อนข้างจะพิเศษหน่อยนะครับ เพราะมันจะมีตัวฟรีครับที่จะการันตีตัวละครครับภายใน 1 ปีนี้ 1 ใบ และก็ตัวฟรีครับที่จะการันตีตัวละคร LRR ของ Pirate Rumble หรือ LRR ของ Kizuna Clash ด้วยนะครับ ตัวฟรีวันนี้ค่อนข้างจะพิเศษนะครับ มีทั้งหมดก็คือ 19 ใบนะครับ มา เริ่มกันจากใบแรกครับ ตัวฟรีธรรมดาครับ ซึ่ง 5 ดาวธรรมดาเนี่ย ผมอยากได้โซโลครับ โซโลร่างใหม่ตอนนี้ 5 ดาวอ่ะ ผมยังไม่มีนะครับ เปิดกาชามา 10 กว่ารอบแล้ว โซโลไม่ออก จินเบคิลเลอร์ออกนะครับ โซโลยังไม่ออกเลย ตัวแรกครับมาโก้นกอมตะสีแดงครับ ตัวนี้ดีนะ แนะนำควรปั้นกันไว้นะครับมาโก้แดงเนี่ย ต่อไปครับ เป็นตั๋วฟรีธรรมดาเนาะ โซโลครับ ขอโซโลร่างใหม่ โซโลสีฟ้าใช่ไหม โซโลฟ้าร่างใหม่ครับ โอ้ <laughs> ตั๋วฟรี5 ดาว โซโล ขอโซโล5 ดาว มา อาบิน่าครับ ตัวนี้ค่อนข้างจะดีอยู่นะครับ ดีใช้ได้อยู่นะ ใครมีก็ปั้นกันไว้เนาะ ตัวฟรีธรรมดา โซโล โซโล เข่ากึก รู้สึกว่าเจ้าหมอนี่สามารถล้าง buff เกราะ barrier ได้1 turn เกราะ barrier 1 turn ต่อไปครับ อันนี้ตั๋ว ซูโกหรือตั๋วแดงเก็บไว้ก่อน อันนี้4 ดาวธรรมดา โซโลขอโซโลฟ้า เดี๋ยวพรุ่งนี้ครับ พรุ่งนี้ 10 โมงเช้า Treasure Map ก็จะเริ่มขึ้นนะครับ อีเวนต์แห่งการฟาร์ม เป็นอีเวนต์ใหญ่ประจำเดือนนะครับ พรุ่งนี้มาแล้ว เป็น Treasure Map ครับ 10 โมงเช้านะ 4 ดาวธรรมดา ซึ่งหลังจาก Treasure Map จบไปครับ ก็จะเป็นอีเวนต์ของคิสึนะ Clash ซึ่งเดี๋ยวคิสึนะมาครับ 6 ดาวใหม่ก็จะมานะครับ ก็คือ S and Sabo ครับ S and Sabo เป็น 6 ดาวใหม่นะครับ ที่จะมาประมาณวันที่ 20 นี้นะครับ 6 ดาวใหม่จะมาอีกแล้ว สิ้นเดือน <laughs> อันนี้ตั๋ว อันนี้เพชรดีกว่า อันนี้ตั๋วครับ ก็สิ้นเดือนนี้เป็น S Sabo คู่ครับ ซึ่งมันเป็นตัวละครพิเศษของคิสึนะ Clash นะครับ เปิดกาชาธรรมดาไม่มีออกนะ S Sabo เนี่ย ต้องเปิดกาชาของคิสึนะเท่านั้นนะครับ อันนี้ไง ตั๋วคิสึนะ เดี๋ยวก่อนสิ ขอเปิดธรรมดาก่อนนะครับ นี่ตั๋วแดงเก็บไว้ก่อน ขอไล่ดูก่อนนะ อันนี้อะไรเอ่ย อันนี้เพชร อันนี้ตั๋ว support ตั๋วดีเว้ย นี่ตั๋ว support นะครับ นี่ก็ตั๋ว Pirate Label อันนี้1 ปี โอเคครับ มาเริ่มกันจากตั๋วของอีเวนต์คิสึนะครับ ตั๋วคิสึนะ Clash ซึ่งจะได้ตัวละครครับ LRR ของคิสึนะหรือ 6 ดาวของคิสึนะ 6 ดาวของคิสึนะก็คือเบดแล้วก็พุดดิ้ง and ซันจิ 6 ดาวครับ มาเลยมาเบดพุดดิ้งซันจิ 6 ดาวจุมา มาเลยมา อุ้ยจริงด้วย ใครอะ โอ้ <laughs> เย้ ซันจิพุดดิ้งจังเย้ มาเลยครับตัวละครครับของกาชาคิสึนะตัวแรกครับ พุดดิ้ง and ซันจิเย้ เย้ โอ้ย เก่งนะตัวเนี้ย ล้าง buff โคตรดีของโคตรดีครับเย้ โอ้ใจเต้นเลยเว้ย ใบที่2ครับนี่ก็เป็นตัวของคิสึนะนะครับ มีสิทธิ์ที่จะออกเป็นเบส6ดาวนะครับ เบสกลุ่มอะเบสกลุ่ม6ดาวของคิสึนะนะครับ มาเลยมา6ดาว6ดาวจงมา มา6ดาว ไม่6ดาวแค่5ดาว LRR ครับ ชอปเปอร์คุง LRR คือถ้ามีควันออกมาครับ ควันนั้นคือตัวละครพิเศษนะครับ มียังหวะ น่าจะมีแล้วนะ ซึ่งชอปเปอร์เนี่ย skill support มันดีนะครับ โอ้ตื่นเต้นนะ <laughs> ต่อไปครับเป็น กาชาของ support ครับ กาชา support เนี่ย ตัวไหนเหรอที่ผมอยากได้เหรอ อาจารย์โซโล อยากได้อาจารย์โซโล ตัวโคตรดีครับ ตัว support ซึ่ง support นั้นก็สามารถออกจากกาชา support เท่านั้นนะครับ มาตัว ผมมีแล้วอ่ะ มันใช้ชื่อว่าอะไรนะ Maelstrom อ่ะไอเจ้าเต่าสิงโตเนี่ย Maelstrom ผมมีแล้วนะ อยากได้อาจารย์โซโลอ่ะ อาจารย์โซโลครับ support อาจารย์โซโลจำชื่อไม่ได้นะ แต่ใส่แว่นน่ะ ใส่แว่นถือดาบอ่ะ ไม่ใช่จ่าทาชิงินะ <laughs> มา คุณโซโลเหรอ ผมมีแล้วยังอะจำไม่ได้ฮะ support คืออะไรวะ support ให้กราฟกับเซงโงคุ support รู้สึกว่ามีแล้วนะ โอเคครับ ต่อไปครับก็คือ อันนี้คืออะไรวะ อ่ะ อันนี้ เป็น ตั๋วของ Pirate Rumble ครับ หรือ PVP ครับ ซึ่งตัวนี้ครับจะออกแต่ตัวละครครับของในโหมด PVP ซึ่งเป็น LRR ของ PVP หรือไม่ก็จะออกเป็น Enel ครับ Enel 6 ดาวสีเหลืองของ PVP นะครับ Enel 6 ดาว PVP Pirate Rumble จงมา ชิลิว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  โอ้โหมีแล้วอ่ะโอทามะ โอทามะ รู้สึกว่าโอทามะเนี่ยคือตัวละคร LRR ของ Pirate Rumble ตัวแรกของเกมนะครับ มีแล้ว อีกใบหนึ่ง เอเนลเหลือง เอเนลเหลือง 6 ดาวตัวละคร Pirate Rumble เอเนลเหลือง แดง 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 แดงจงมา โอ้ไม่แดงชิลิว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  โอ้มีแล้วอ่ะ หน่วยขาวมีแล้วPVP ซ้ำสองตัวเลยเว้ย มีแล้วหนวดขาว โอเคครับ ต่อไปครับ4ใบนี้คือใบแดงทุกใบนะครับ ซึ่ง เอา <laughs> ตรงๆนะ ใบแดงธรรมดาครับ ใบแดงธรรมดานั้นผมขาดแค่ตัวเดียวเท่านั้นในเกมนี้ตอนนี้ผมขาดแค่ตัวเดียวครับ คือแชงค์วันฮาโลวีน6ดาวสีม่วง ผมขาดแค่แชงค์ตัวเดียว ซึ่งมันน่าจะมีโอกาสที่จะออกเป็นเบส6ดาวกลุ่ม หรือไม่ก็เอเนลเหลือง6ดาวกลุ่มด้วยในเซิร์ฟเวอร์ global นะครับ แต่เซิร์ฟเวอร์ Japan ครับเบสกลุ่มหรือเอเนลกลุ่มนั้นออกจากตัวฟรีไม่ได้ แต่นี่คือ global มีคนเคยเปิดได้ วันนี้ผมก็จะเปิดให้ได้ครับ เบสกลุ่มเอเนลเหลืองแชงม่วงวันฮาโลวีนครับ4ใบเนี้ย ขอตัวใหม่ตัวหนึ่งพอใจแล้ว มาไปได้ครับ โอเค มีฮอคครับ สีม่วงครับ รู้สึกออกมาบ่อยมากๆเลยนะมีฮอคเนี่ยใบที่2ครับ แชงวันฮาโลวีน super type แชง super type แชงวันฮาโลวีนแชงมาเลลี่เหลืองครับเลลี่เหลืองเป็นตัวละครที่เล่นค่อนข้างจะยาก เลลี่เหลือง อีก2ใบ อีก2ใบ มา อันนี้อันไหนดีกว่ากันวะ อันนี้รู้สึกว่าผมจะแลกซื้อมาจากร้านเลลี่นะครับ อันนี้แลกซื้อมาในราคาอยู่ที่ 75,000 แต้มนะครับ ซึ่งใบนี้นะครับมันจะการันตีเลย ตัวละครครับ1ปีที่ผ่านมาแค่1ปีนะครับ ตัวเก่าๆไม่มีจะการันตีแค่1ปี1ปีนี้ขอแชงม่วงฮาโลวีนแชงม่วงฮาโลวีนมาแชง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 โอ้ลูฟี่ตาจิ
俺は待ってろとは
จะว่าอันนี้ถือนับว่าเป็นดวงดีไหมก็ถือว่าดวงดีนะครับ คุณยังไม่มีนะ ถือว่าอันนี้ดวงดีแต่ผมมีแล้วลูฟี่แอนซันจิโอเค ใบสุดท้ายครับ ใบนี้ขอให้มันแบบอลังการงานสร้างหน่อยได้ไหมเป็นแบบพวกเบสกลุ่มอย่างเงี้ย เบสกลุ่มเอเนลเหลืองอะไรเงี้ยแชงม่วงไม่เอาละขอเป็นเบสกลุ่มได้ไหมมา มาตัวใหม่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  <laughs> หนวดดำ ช่วงนี้หนวดดำออกเยอะเหลือเกินครับ น่าจะเป็นตัวที่5แล้วมั้งที่ได้มาช่วงเนี้ย โอเคครับการเปิดตั๋วฟรีในวันนี้ค่อนข้างจะประสบความสำเร็จมากๆนะครับเพราะ ได้พุดดิ้ง and ซันจิครับ <laughs> อันนี้คือแบบว่าโคตรๆครับ ไหนมาพุดดิ้งซันจิ ไหนนะ นี่ครับ พุดดิ้ง and ซันจิ6ดาวครับซึ่งเป็น6ดาวพิเศษของกาชาคิสึนะครับ ได้มาแล้วครับเย้ หมายความว่าครับตอนนี้ครับตัวละครที่ผมขาดนะครับผมขาดตอนนี้ขาดแค่4ตัวในเกมนี้นะ6ดาวอะ ขาดที่ขาดนะครับก็จะมีว่ะทำไม ถึง4ตัวนะ ขาดลูฟี่1ตัว ขาดเบสกลุ่มถูกละเบสกลุ่มแล้วก็เอเนลเหลืองแล้วก็แชงครับ ขาด4ตัวนะครับ6ดาวในเกมตอนนี้ ว้าวกดไลค์กดแชร์กดตามเพื่อกำลังใจผมนะครับไปกันไปนะสวัสดีครับ